สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดสุผู้สุคนครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีช่องบ่าวเบียร์นะครับเด้อ ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน OFFICIAL ครับผม
ครับผม
นี่พี่น้อง ที่ว่ามาสมัครเป็นตลกที่ผมถ่ายลงคลิปเมื่อกี้อะ ลาวย่างออกมาไหมพี่น้อง แล้วถามข่าวลาวกัน ลาวสิไปจั่งใดมาจั่งใด อันแซม ตกลงสิไปจั่งใดนี่ คือย่างออกมาหรือจั่งใด
ไปขึ้น บขส. ครับ
บขส. ขอนแก่นติ
ครับ
ไป สิไปส่ง
ขอบคุณครับ
มา
เดี๋ยวขึ้นนี่เลยก็ได้ครับ นี่ครับ
เบียร์จัดเอาเด้อ ครับ เฮาซอยกันได้ เฮาก็ซอยพี่น้อง จำเป็นเนาะ เห็นได้ซั่น รถตู้ ได้โทรหารถตู้ไป
โทรแล้วครับ เพิ่นบ่แล่นมาพี้แหมครับ
เพิ่นบ่แล่นมาพี้แม่นบ่
ครับ มันคนละเส้นทาง
แต่ว่าขอนแก่นก็น่าสิ คันได้ขึ้นตอนเช้า เช้าๆ เนี่ย
ครับ
ก็น่าสิแบบทันมื้อแลง ไปหาบอสโจเลยมื้อแลง
ครับ
นะ หนึ่งอะ เฮาได้ใจเพิ่นแล้ว
ครับ
เฮาแล่นมานี่ เฮากลับไป ไปหาเลย เช็คตาราง เช็คตารางก่อนว่า เดี๋ยวบอกอีกเทื่อ เดี๋ยวเช็คได้อยู่
ครับ
ว่าเพิ่นเล่นอยู่ไส หรือมีข้อมูลไป
มีแล้วครับ
เล่นอยู่ไสมื้อแลง
มื้อแลงนี่อยู่ไอ้อิหยังหมู่ครับ ผมก็ลืมแล้ว เดี๋ยวไปฮอด เดี๋ยวผมเช็คอีกเทื่อนึง แล้วผมสิเอามอไซค์จากบ้านผมไป
เออ บ่ยากดอก คันในกรุงเทพฯบ่มีปัญหาเลยแม่นบ่
ครับ บ่มีครับ
เอาให้มันได้ ให้มันได้ นี่แหละ ครับ ความพยายามพี่น้อง แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับวาสนาของแต่ละคนนี่ ก็บอกบ่ถืกกัน
แม่น
สิดัง สิเปรี้ยง สิรุ่ง หรือสิริ่ง มันก็ขึ้นอยู่กับวาสนาของแต่ละคน แต่ว่านี่ล่ะพี่น้อง จริงๆ แล้ว ผมบ่ได้ว่าสิมาไปส่งลาวเด้ ไอ้ความตั้งใจ
ครับ
ผมสิมาถ่ายคลิปอยู่ไอ้ห้องพักแดนเซอร์
ครับ
ก็เลยมาโทมพอดี มาพ้อพอดีครับ นี่ล่ะ เห็นลาวย่างออกมาปากทางบ้านแพง สิไปจั่งใด สิไปขึ้นรถอิหยังจั่งใดนี่ คือบ่ทันได้รู้
ไปขึ้นรถอยู่ไอ้ บขส. ขอนแก่น
บ่ สิไปขอนแก่นนี่แหม สิไปจั่งใด
เพิ่นบอกว่ามีรถไอ้แล่นครับ
อ๋อ รถแล่นนั่นบ่ รถ
ครับ
สายสารคามขอนแก่นหรือร้อยเอ็ดขอนแก่นนี่เนาะ
แม่นครับ
ผมก็ปรากฏว่าเห็นรถสีชมพูอยู่เด้
ครับ
สายสีชมพู
แม่นครับ
ก็เลยมาโทมพอดีพี่น้อง นี่ละ สบจังหวะพอดี เออ
ครับ
บ่ได้ตั้งใจเด้ว่าสิแบบว่า ตั้งใจมาถ่ายนะ บ่ได้ว่าสิตั้งใจมาถ่าย บ่รู้ด้วยซ้ำว่าย่างมาพี้นะ
อันนี้เพิ่นมาสมัครเป็นอะไรก่อนครับ
มาเล่นตลก มาเล่นตลกแม่น
มาเล่นตลกครับ
หน้าตาเป็นมาเป็นพระเอกนักร้อง
เนาะ หาร้องเพลงได้เพิ่นก็สิให้ร้องให้รับมือเอาหั่นล่ะ แต่ว่าขั้นสุดขั้นแรก
ครับ
ต้องไปสมัครกับบอสโจก่อน
แม่นครับ
ที่เหลือบอสโจจั่งสิกระจายงานมาหาประยุทธ์
ครับ
มันต้องไปตามขั้นตอนเด้ ขั้นตอนที่รับที่สูงสุดคือบอสโจ ถ้าบอสโจคอนเฟิร์มก็โอเคนะ พี่น้องเฮาก็สิไปถาม
ไปส่งลาวเลย
เออ ไปส่งอยู่ขอนแก่น บขส. 3 เลย สบายสบาย บ่ยาก บ่ยาก พี่น้อง ซอยกันได้
ขอบคุณครับผม
บ่มีปัญหา บ่มีปัญหา เอาฝากพี่ฝากน้องติดตามตัวผลงาน
ครับผม
เดี๋ยว
ครับ ฝาก บอสโจรับครับ ฝากแหน่เด้อครับเด้อ แซมสารคามครับ ครับ
คนบ้านเดียวกันนี่เด้ กับบ้านบ่าวเบียร์นี่เด้ ยางศรีสุราษฎร์กันตัว
ยางศรีสุราษฎร์ครับ
ถามข่าวกันเพียงคนบ้านใดฮะ จะรู้จักกัน
ครับ
อยู่บ้านไหนเหรอครับ
อยู่บ้านกุดตะเข้ครับ
โอ้ ติดกับบ้านยางเลยตอนนี้
ครับผม ติดกับบ้านยางครับ
เนี่ย โอ้ คนบ้านเดียวกันตัวนี้
ครับ
กับบ่าวเบียร์ คนบ้านเดียวกัน
ยางสีกันครับ
ครับ
หนองบัวสันตุ
ครับ
เอา มีวาสนาก็จะได้อยู่นำกันนึกเอาล่ะ
ครับ
คนสารคามนำกันเนาะ นี่ละ ฝากพี่ฝากน้องติดตามเนาะ
ครับผม
ซอยเป็นแรงเชียร์แรงใจ เอา ขั้นแรกก็คือให้เอาใจซอยพี่น้อง เอาใจซอย ภาวนาซอยกันพี่น้อง ให้ได้ก่อนเนาะ คือให้มันสมความตั้งใจเนาะ เพิ่นได้มาแล้ว เพิ่นตั้งใจแฮง
อันนี้มาแต่ไสวะไป
กรุงเทพฯครับ
โอ้ เดินทางมาจากกรุงเทพฯ
แม่นครับ เมืองไลฟ์สดพ่อยุทธครับ
ครับ
เพิ่นบอกมาผมก็มาเลย ครับ วันนี้มันลัดขั้นตอน
ครับ
นั่นแหละ แม่น มันหลายขั้นตอนคือ
ครับ
มันต้องมีการออดิชั่น
แม่น
การครับ อย่างซี่ละ นั่นละ ตามระบบนะ แม่น
แต่ถ้าไปบ่เจอบอสก็ต้องรอเบิ่งว่าสิได้กลับขึ้นมาออดิชั่นบ่ครับ เพราะว่า
วันที่ 7 เออ
ครับ
เพิ่นนัดออดิชั่นวันที่ 7 ครับ จักโมงก็ติดตามตามเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ ว่าผมต้องกลับกรุงเทพฯก่อน
ไปตั้งหลักก่อนเนาะตั้งหลักก่อน
ครับ
แต่ว่าที่แน่ๆก็อยากให้ไปมื้อแลงนี่แหละ ไปเลย ให้มันได้รู้เลยว่าไปออดิชั่นเลย
ครับ
ผมอยากมาแฮงว่าจั่งซี้ บอกบอสเลยว่าผมอยากมาอยู่แฮง
ครับ
เป็นให้โอกาสคนดีอยู่นะ
แม่น บอสเพิ่นใจดีอยู่ดอก อันใดยังบ่เก่งยังบ่แข็งก็ยังมาฝึกเอา มาฝึกฝนเอา มันก็ได้คือเก่าหั่นล่ะ ผมว่านะ พี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้เด้อ บ่าวแซมสารคามครับ ฉายาเพิ่น ห้าเทื่อเป็นบ่าวแซมเพชรบ้านแพงเด้ ต่อไปในอนาคตเด้อ พี่น้อง สาธุ เอา นี่นะพี่น้อง ผมจังใดก็เป็นคนดวงสมพงษ์กับการซอยคนเนี่ย จะเป็นไงเนี่ย บอกบ่ถืกว่ะ ที่ผ่านมาก็จังซี่ล่ะ
ครับ
สายซอยคนอีหลี ได้คิดไว้บ่ คันบ่ได้ คันมาแล้ว คันบ่ได้ หรือจังใดนี่ สิไปจังใด มาจังใด สิเอาจังใด สิตั้งหลักชีวิตจังใด คิดไว้บ่
คิดอยู่ครับ คือมาบ่ได้ปุ๊บก็สิกลับไปครับ
อ๋อ
กลับไปก็สิไปหาร้องเพลงนำคือเก่า
อ๋อ
ร้องเพลงเล่น
แต่ว่างานที่ว่า
เฮ็ดงานคือเก่าล่ะครับ
ที่ว่างานจิวเวลรี่นี่ คือลาออกแล้วแม่นบ่ หรือจังใด หรือกลับไปได้บ่
กลับไปได้อยู่ครับ
อ๋อ จั่งซั้นคันเพิ่นรับหรือบ่รับได้ คันเอาสมมุตินะ สมมุติ
ครับ
คันมีวาสนา คันเพิ่นรับ
ครับ
ก็เฮ็ดงานยั้งไว้ก่อน หาเงินเป็นทุนไว้ก่อน
ครับ
เพื่อรอเข้าซ้อม รออิหยังซี้นะ
ครับ
คันได้นะ คันได้นะ
ครับ
ก็เอาใจซอย ก็เอาใจซอย
ครับ
แต่ว่าคันบ่ได้ก็สู้ต่อไป
สู้ต่อ
เออ ครับ เอาไปหยัง
เฮ็ดงานต่อไปครับ
ตอนนั้นตัว เพิ่นเปิดออดิชั่นดูอยู่ดอก แต่ว่าตำแหน่งตลกเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ขาด เพิ่นต้องการอยู่แล้ว แต่ว่าก็มีเปอร์เซ็นต์ได้อยู่
ครับ
เพราะว่าเฮาบ่ได้ประชันเสียงแข่งกับไผ
ครับ
เฮาบ่ได้ประชันแข่งกับไผนะ
ครับ
เฮาแข่งกับเจ้าของว่าเฮามีพรสวรรค์บ่
ครับ
เฮาแข่งกับเจ้าของเด้
เฮ็ดจั่งใดคนสิหัวเด้
แม่น คันเฮามีพรสวรรค์ คันเฮาเฮ็ดได้
บอกให้คนหัวได้เลย
เอา คันออดิชั่นนักร้องนี่มันต้องแข่งกับคนอื่นเด้ แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เป็นตลกนี่ออดิชั่นนี่คือต้องแข่งกับเจ้าของเด้ ว่าเจ้าของมี เขาเอิ้นว่าหยัง มีพรสวรรค์บ่นะ
แม่นครับ
สามารถเล่นได้บ่ เล่นให้คนหัวได้บ่ นี่คันเฮ็ดได้นี่ กล้าแสดงออกก็ได้เท่านั้นล่ะผมว่านะ
ครับ
กล้าแสดงออก เฮ็ดเล่นให้มันลื่น บ่ต้อง บางเทื่อเฮาต้องมีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเด้ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
แม่นครับ
ที่อีพ่อแหลมเขาเพิ่นย่างออกมาซื้อคนหัวเด้
แม่น
แม่นครับ
มีความเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของเด้เนาะ เฮาต้องมีตัวตนของเฮา แสดงความเป็นเอกลักษณ์ของเฮา
ครับ
ได้อยู่ดอก คิดว่าบอสโจนี่เป็นผู้ให้โอกาสอยู่แล้ว เชื่ออยู่ เอา แล้วก็ฝากบอสเด้อ บอสพิจารณาในความตั้งใจเรามาหลาย คนสารคามบ้านเดียวกันกับเฮาเด้อบอสเด้อ อันบอสเบิ่งอยู่ดอกวะ คันว่าได้เข้าเบิ่งวะ แต่ส่วนใหญ่บอสลาวสิยุ่ง งานหลาย แต่ว่าคันวาสนานี่ดีก็สิได้มาคือเก่าล่ะ
ครับ
สำหรับคลิปบ่าวเบียร์คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ
เอาพี่น้อง
อาจารย์โอมา
นั่นแหละ เดี๋ยวไปส่งลาวกัน เดี๋ยวจั่งใดก็สิส่งข่าวให้พี่น้องได้รับทราบ ได้บ่ได้หรือจั่งใด เดี๋ยวสิติดตามข่าวให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อ เอา ฝากพี่ฝากน้องครับ บ่าวแซม
ครับ
เอาฝาก
ฝากแหน่เด้อครับเด้อ หาบอสโจเมตตาได้มาเพิ่งใบบุญเพิ่น ก็ฝากติดตามผมแหน่เด้อครับเด้อ
ครับ เอา สู่ฝันครับ สู่ฝัน
ครับผม
โอเคครับ สวัสดีครับ